สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Socialcam ค่ะ วันนี้ไอเบลจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ เป็นสบู่นะคะ สบู่โสมโดสค่ะ เพื่อนๆ เป็นสบู่โสมโดสนะคะ ลักษณะกล่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสบู่เอ่อเป็นสบู่นะคะ แค่อาบก็ขาวแล้วนะคะ วิธีในการใช้ก็คือเราก็ฟอกตัวเป็นแทนสบู่ที่เราเคยใช้ปกตินะคะ ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งกับ หน้าแล้วก็ตัวด้วยนะคะ two in one เลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็จะ ด้านในก็จะเป็นสบู่ก้อนวงรีค่ะ ขนาด ห้าสิบหก กรัมนะคะเพื่อนๆ สามารถซื้อกับตัวแทนได้เลยนะคะ ในราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ใช้ได้นานนะคะ สบู่จะมีก้อนอ่าก้อนออกมานะคะ ใช้ได้นานมากก็คือแบบ เพื่อนๆก็ไม่อ่าน้ำไม่ละลายง่ายๆนะคะ ดังนั้นฟอกแล้วฟองเยอะ แล้วก็ก็คือแบบว่าประหยัดด้วยนะคะเพื่อนๆ ทูนวันค่ะ โฟมล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีเลย ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็กล่องปิด เป็นโลโก้ไอเบลเองค่ะนะคะ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันอุดหนุนไอเบลด้วยนะคะ แล้วก็ส่งรีวิวกันนะคะ เพื่อจะมารับอ่าเป็นฟรีสมรสกระปุกรีวิวฟรีเลยนะคะ ยังไงก็ถ้าหนึ่งรีวิวก็หนึ่งกระปุกเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็รบกวนอุดหนุนของแท้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นสบู่โสมโดสไอเบลเองค่ะ สวัสดีค่ะ